Criteria นี่คือ criteria อยู่ในเกณฑ์ข้อไหนบ้าง หมายถึง integrity เดี๋ยวคุณขวัญจะอธิบายรายละเอียดของ tentative ให้ฟังอีกทีนึงว่า integrity คืออะไร authenticity คืออะไร comparison เปรียบเทียบแหล่งระหว่างอ่าอย่างเช่นของนครศรีธรรมราชเนี่ยเปรียบเทียบแหล่งไหนบ้าง เปรียบเทียบไปถึงสุโขทัยเปรียบเทียบถึงอยุธยา เปรียบเทียบไปถึงโปโลนารุวะในศรีลังกาที่เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สรุปจบว่าอย่างนี้ก็ส่งไปขอแล้วก็ได้นะครับ อ่าคุณขวัญช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละข้อนิดนึงว่าว่ามันว่ามันไอ้ tentative เนี่ยจะว่าวิธีการเขียนเขียนยังไง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนกลับไปถึงเรื่อง convention นิดนึงพอดีพูดถึงท่านนิคมโฆสิกคามะขึ้นมา แล้วก็คุณสาวิตรีสุวรรณสถิตก็ยังมีบุคคลสำคัญในวงการอีกท่านหนึ่งก็คือท่านเดโชสวนานนท์ซึ่งในสมัยก่อนที่จะเราจะเป็นภาคีมรดกโลกนะคะ ก็ในการร่าง convention เนี่ยก็มีคนไทย ก็คือท่านเดโชกับคุณสาวิตรีเนี่ยได้มีส่วนร่วมเข้าไปในการร่าง convention ฉบับนี้ด้วยนะคะ ก็คือความสามารถของคนไทยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศ แต่ว่าในระดับเวทีโลกเราก็มีบุคคลที่มีความสามารถอยู่ด้วยเช่นกัน แล้วพอเราเข้าร่วมเป็นภาคีแล้ว เราก็มาเริ่มงานที่สุโขทัยและอยุธยา ซึ่งสุโขทัยเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ แหล่งที่ยูเนสโกเคยโปรโมทให้เป็นกรณีศึกษาตัวอย่างในการทำ เสนอเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งของบ้านเชียงที่เขาให้เราเป็นมรดกโลกและได้เป็นทีหลังแหล่งอื่นอีกในปีถัดมาเนี่ยก็เพราะว่าบ้านเชียงมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือการลักลอบค้าโบราณวัตถุอย่างมากแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก เขาก็ตีกันอยู่ว่าในเมื่อมันถูกลักลอบมากเนี่ยมันยังมี authenticity กับ integrity ก็คือความเป็นของแท้ดั้งเดิมและความครบถ้วนสมบูรณ์อยู่หรือไม่ อ่าแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นแหล่งอารยธรรมที่ใกล้จะถูกทำลายได้ง่าย ดังนั้นเขาชั่งน้ำหนักแล้วเขาก็เลย อ่าอนุมัติให้เป็นมรดกโลกนะคะ ส่วนใน tentative list ที่จะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเอ่อ justification ก็คือการอธิบายทั่วๆไปว่าสำคัญอย่างไร เป็นข้อมูลทั่วไปพื้นฐานตั้งแต่เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องเอ่อพื้นที่ตั้ง เรื่องพัฒนาการต่างๆ ส่วน statement of outstanding universal value นี่ก็คือเราเรียกภาษาเทคนิคว่า เอส โอ ยู วี หรือว่า โอ ยู วี ถ้าพูด โอ ยู วี นี่ไม่ได้กันแดดหรืออะไรนะคะ แต่ว่าคือ outstanding universal value ก็คือความสำคัญที่สอดคล้องกับ criteria ของมรดกโลก ส่วน criteria ก็ได้อธิบายไปแล้วทั้ง หก ข้อ จะสัมพันธ์กับข้อไหนก็ตาม มันจะต้องมี โอ ยู วี ที่เกี่ยวข้องกัน ดังนั้น สอง ข้อนี้มันจะต้องเขียนให้ให้สอดคล้องกันอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วน integrity กับ authenticity เนี่ย มันก็จะเป็นความครบถ้วนสมบูรณ์ เขาก็จะมีแต่ละด้านย่อยๆลงมาว่าทางด้านรูปแบบ ทางด้านองค์ประกอบ ทางด้านฝีมือช่าง ทางด้านอะไร ซึ่งมีเอกสารที่แจกให้อยู่แล้วนะคะ คือแจกเอกสารใน part ของเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนอเป็นมรดกโลกมาให้แล้วก็คือเป็น Operation Guideline คู่มือการทำงานอยู่ในเอกสารแล้วถ้าผู้ใดสนใจก็ศึกษารายละเอียดได้ แล้วที่สำคัญที่ที่แจกเอกสารให้ไปเพราะว่าศัพท์ที่ใช้ในในมรดกโลกเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นศัพท์ทางโบราณคดีซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเราสามารถดึง material พวกนี้เอามาใช้ในงาน present ของเราได้นะคะ ถ้าไงมีเวลาก็เปิดเปิดดูหาเป็นข้อมูลประกอบในการทำ present ได้ค่ะ ส่วน comparison นี่ก็คือต้องเปรียบเทียบกับแหล่งที่มีความเหมือนกับของเราว่าเหมือนอย่างไร จะเปรียบเทียบกับแหล่งที่เป็นมรดกโลกแล้ว หรือไม่เป็นมรดกโลกก็ได้ แต่ต้องเหมือนกันอย่างไรให้ได้ เช่นอย่างของนครศรีธรรมราชเราก็เปรียบเทียบกับสุโขทัย เปรียบเทียบกับอยุธยา เปรียบเทียบกับลังกา เพราะว่ามันมีสถาปัตยกรรมที่สืบเนื่องกัน มีอารยธรรมที่เป็นสายเดียวกันอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงกันว่านครศรีธรรมราชกับลังกามันเกี่ยวข้องกันยังไง คือสมัยพระเจ้าจันทรภานุนะครับ กษัตริย์ของนครศรีธรรมราชเคยยกทัพไปตีศรีลังกา ยกทัพไปตีลังกาที่เมืองโปโลนรวะ ยกทัพไปตีนะครับ ตีถึงแม้ว่าตีไม่แตกนะครับ กองทัพพ่ายแพ้กลับมา แต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเราได้พระพุทธศาสนาเถรวาทกลับมา ได้ช่างที่ทำพระธาตุที่ทำองค์พระธาตุเจดีย์กลับมา โดยไปจำรูปแบบเข้ามาก่อสร้างนะครับ เพราะนั้นองค์พระธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช กับเจดีย์ที่โปโลนารวะก็คือถอดแบบกันมาพูดง่ายๆไปถอดพิมพ์เขียวมานะครับ ครั้นมาก่อสร้างหลักปักฐานที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับ สมัยพระคุณรามคำแหงมหาราชในจารึกหลักที่หนึ่งจะพูดถึงพอนึกออกใช่ไหม สังฆราชปู่ครูลูกแต่ศรีธรรมราชมา ก็คือก็เอาปู่ครูที่ไปเรียนหนังสือจากศรีลังกามาสมัยโน้นนะก็คือลัทธิเถรวาทเข้ามา มาสอนในสุโขทัยนะครับ นอกจากสอนแล้วเอารูปแบบสถาปัตยกรรมเจดีย์ทรงลังกามาเผยแพร่ในสุโขทัยด้วยนะครับ สุโขทัยแต่เดิมมันมีพุ่มข้าวบินใช่ไหมพอนึกออกไหมใครเคยอยู่สุโขทัยแถวนั้นก็คงจำได้เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน แต่หลังจากสมัยพระคุณรามคำแหงมาเอาสังฆราชปู่ครูลูกแต่ศรีธรรมราชมา ก็ เอาเจดีย์ทรงลังกามาด้วยนะครับ ก็มีความสัมพันธ์กันสามเมือง แล้วก็อยุธยา ก็เอามาจากสุโขทัยก็ลากกันไปลากกันมา อยุธยาได้เป็นมรดกโลก สุโขทัยได้เป็นสุโขทัยได้เป็นมรดกโลก โปโลนรวะที่ศรีลังกาได้เป็นมรดกโลก เพราะนั้นเราเอาสามสี่เมืองเข้ามาทำ cross check ทำ comparison โยงยื่นเข้าหากัน เพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับ เอ่อข้อต่อไป เอ่อขั้นตอนนะครับ
พอมี ก็ขั้นตอนนะคะก็ในอันนี้ขอพูดเฉพาะในประเทศไทยดีกว่า ว่าเรามีการดำเนินงานทางด้านมรดกโลกเพื่อจะเสนอเป็นมรดกโลกเนี่ยก็คือเรามีนโยบายที่จะให้เริ่มจากทางด้านท้องถิ่นก่อน ก็คือให้ภูมิภาคหรือว่าเจ้าของแหล่งมรดกวัฒนธรรมเป็นผู้ที่นำเสนอขึ้นมาก่อนเป็นความประสงค์และความต้องการของเขา เพราะว่าการที่จะดูแลรักษาได้อย่างยั่งยืนเนี่ยมันต้องมาจากความต้องการของคนที่เป็นเจ้าของจริงๆเมื่อเราได้ เอ่อ ข้อปรารถนาของท้องถิ่นแล้ว อย่างเช่น กรณีของนครศรีธรรมราชเนี่ย ก็คือท้องถิ่นเป็นผู้ต้องการ ท้องถิ่นทางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคนเสนอเข้ามาที่กรมศิลปากร ซึ่งกรมศิลปากรเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะอนุกรรมการมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน และมีอธิบดีกรมศิลปากรเป็นเลขานุการนะคะ ก็เสนอผ่านช่องนี้มา แล้วก็จะกลั่นกรองว่าสมควรที่จะได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ ถ้ายังไม่สมควรเราก็จะส่งพี่เลี้ยงก็คือสำนักโบราณคดีนะคะ ไปดูแลว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เขาสามารถดำเนินงานได้ แล้วก็ช่วยเขาทำกันจนสำเร็จออกมา แล้วก็ส่งเสนอไปที่คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะ ก็คือในนามของรัฐภาคี ในนามของประเทศไทย แล้วก็มี เอ่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นเลขานุการ เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องธรรมชาติและวัฒนธรรม ซึ่งตอนที่แบ่งงานกันในระหว่างกระทรวงต่างๆเนี่ยเขาโอนงานมรดกโลกจากกระทรวงศึกษาธิการไปไว้ที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดังนั้นฝ่ายเลขานุการของงานนี้จึงไปอยู่ที่กระทรวงทรัพย์นะคะ จากนั้นเมื่อคณะกรรมการชาติเห็นชอบแล้ว ก็จะต้องนำเข้าครม.เพื่อให้ครม.มีมติเห็นชอบในการนำเสนอไปยังยูเนสโก ซึ่งประเทศอื่นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องผ่านครม.แต่ถ้ามีใครที่ได้รับมอบอำนาจแล้วทำอะไรก็ได้ แต่ว่าในประเทศไทยรัฐธรรมนูญของเราบอกว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะต้องผ่านครม.ก่อนค่ะ แล้วจากนั้นก็จะส่งไปที่ฝ่ายเลขานุการของของคณะกรรมการมรดกโลกก็คือศูนย์มรดกโลกอยู่ที่กรุงปารีสนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็มีผู้แทนถาวรอยู่ที่นั่น ก็จะเป็นผู้ประสานงานให้เรา แล้วจากนั้นเขาก็จะไปพิจารณาโดยมีองค์กรชำนาญการพิเศษก็คือ เอ่อ ICOMOS ICCROM แล้วก็ ไอ ยู ซี เอ็น สองอันแรกก็คือ ICOMOS กับ ICCROM เนี่ยจะเป็นทางด้านวัฒนธรรม ส่วน ไอ ยู ซี เอ็น จะเป็นทางด้านธรรมชาติ และจากนั้นก็จะประกาศเป็น tentative list ซึ่งการประกาศเป็น tentative list อย่างเป็นทางการของศูนย์มรดกโลก คือจะประกาศในเว็บไซต์ของยูเนสโกเท่านั้นค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนปัจจุบันครับ แต่ขั้นตอนโบราณเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดละกันเบื้องหลังนะครับ ของอาจารย์อดุลทำสมัย สองห้าสี่เจ็ด นะครับ ไม่ได้มาตามขั้นตอนนี้เลย ออกจากอาจารย์อดุลคนเดียวนะครับ ที่อยู่ที่ส่งไปถึงยูเนสโกก็ใช้ที่อยู่ของบ้านอาจารย์อดุลที่กำแพงแสนนะครับ ตัวจดหมายนะ
บ้านเด็ก
บ้านกระทิงแดงที่อำเภออะไรที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ หัวจดหมายแล้วก็หัวจดหมายที่มีโลโก้บนก็คือตัว A กับตัว W อดุลวิชัยเจริญนะครับ ห ถึง เอ แอนด์ ดับเบิลยู นึกออกไหมแบบที่เราเดี๋ยวนี้เราใช้ในงานแต่งงานในเวลาชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ เอ ดับเบิลยู นะ เอ่อ ที่อยู่ก็คือที่กำแพงแสนนะครับ เรียนประธานกรรมการมรดกโลกนะครับ ทางประเทศไทยขอส่ง list รายการต่อไปนี้เข้าไปอยู่ในรายชื่อของ tentative list ตามเอกสารดังต่อไปนี้แนบท้าย เราแนบท้ายไป ก็คือเอกสารเกี่ยวกับ ภูพระบาทกับเส้นทางมรดกวัฒนธรรม ที่ที่พิมายไปถึงปราสาทตาเมือนธมนะครับ นั่นคือขั้นตอนสมัยอาจารย์อดุลนะครับ สองห้าสี่เจ็ด มันง่ายขนาดนี้เลยนะ แล้วก็ได้ประกาศเลยเป็น tentative list นะครับ แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ง่ายอย่างนั้น แล้วต้องผ่านขั้นตอนขั้นตอนมากมายสำคัญคือพอถึงรัฐบาลรัฐบาลต้องดูก่อนอีกทีว่าการส่งอันนี้เข้าไปเข้าตามข่ายประมวลรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเก้าศูนย์ หรือไม่ ถ้า หนึ่งเก้าศูนย์ ต้องเข้าสภาอีก ถ้าเกี่ยวข้องกับ หนึ่งเก้าศูนย์ ต้องเข้าสภาอีกนะครับ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับ หนึ่งเก้าศูนย์ อยู่ในพื้นที่ประเทศไทย อยู่ในอธิปไตยของไทยแท้ๆเราก็ ก็เลยรัฐบาลก็บอกว่าไม่ต้องเข้า หนึ่งเก้าศูนย์ ไม่ต้องผ่านสภา รัฐบาลก็เซ็นชื่อส่งออกมาออกไป คนเซ็นชื่อส่งได้จะมีสองคนเท่านั้น ก็คือนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับ สองคนที่ที่มีอำนาจในการเซ็นส่งนะครับ เอ่อ ไม่เหมือนในสมัยอาจารย์อดุล อาจารย์อดุลส่งจากกำแพงแสนไปถึงปารีสนะครับ
ว่า World Heritage List ก็คือถ้าจะเป็นมรดกโลกเนี่ยเราเมื่อกี้ท่านผออธิบายไปแล้วเรื่องการทำ nomination dossier ซึ่งวันนั้นน้องเรียกว่า nomination form ก็แล้วแต่เรียกได้เป็นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสก็แล้วแต่เพราะว่าเเราใช้สองภาษานะคะก็จะมีอย่างอื่นๆเนี่ยก็คล้ายๆคลึงกับการทำ tentative list แต่จะมีข้อที่เพิ่มขึ้นมาคือ management plan แล้วก็การทำ monitoring ก็คือการประเมินผลเป็นระยะระยะต้องมี period เวลาให้เขาว่าเรามีแผนที่เราจะดำเนินการดูแลรักษาอย่างไรนะคะ และที่สำคัญที่สุดข้อสุดท้ายที่ต้องมีก็คือการลงนามโดยผู้ที่มีอำนาจของรัฐภาคีนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
พูดพูดง่ายๆคือ nomination dossier nomination dossier ก็คือเอาเล่มนี้ เอาเล่มนี้ไปเขียนขยายตามหัวข้อต่างๆ แล้วก็เพิ่ม management เข้าไป เพิ่มอะไรเข้าไปตอนท้ายๆ monitoring อะไรนิดหน่อย แต่ว่าขยายอย่างหนานะ เล่มนี้ขยายสิบหน้านะขยายเป็นร้อยหน้าเลยนะ แล้วก็เพิ่มแปลน เพิ่มเอ่อเพิ่มรูปประกอบ เพิ่มอะไรต่อมีอะไรที่จำเป็นแผนผังพื้นที่ต่างๆเข้าไปใส่กันมากมายนะครับ ก็เขียนกันค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับ กว่าจะได้เป็น nomination dossier คราวนี้ขั้นตอนของ nomination dossier พอหลังจากนั้นก็เข้าเข้ากระบวนการอย่างนี้อีก พอพอจะนึกออกไหมเข้ากระบวนการซ้ำกับ tentative อีก ก็คือเริ่มเริ่มจากแต่ละครั้งนี้จะเริ่มจากคนทำแล้วนะครับ เริ่มจากคนทำคือใครที่รับมอบหมายให้เป็นคนทำเอกสารก็เริ่มจากคนนั้นนะครับ แล้วก็ ไปตามขั้นตอน เข้าไปตามใบสีฟ้า
ขอ
สีฟ้าเสร็จแล้วสีเขียว
ขอให้เลื่อนสไลด์ไปอีกสองอันเลื่อนไปข้างหน้า อันนี้
อ๋อครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่ คนทำไปถึงสีเขียวก็คือศูนย์คณะกรรมการ มรดกโลกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไล่ไปถึงรัฐบาล ไล่ไปถึงศูนย์ปารีสนะครับ แล้วก็ไล่ไปถึง คณะกรรมการมรดกโลกซึ่งประชุมกลางปีทุกปีนะครับจนกระทั่งออกมาเป็น บัญชีเข้าสู่บัญชีของมรดกโลกนะครับ อย่างเช่นการประชุม ที่จะถึงครั้งนี้นะครับ ปีนี้เป็นการประชุมที่พนมเปญนะครับ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน ปีเดือนหน้าเนี่ยเดือนมิถุนายนจนกระทั่งถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน ซึ่งผมต้องไปประชุม ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง วันเนี่ยนะฮะ ก็จะมีแหล่งต่างๆเข้าไปให้คณะกรรมการ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ เป็นคนพิจารณาว่าแหล่งพวกนี้ จะควรสมควรจะได้เป็นมรดกโลกหรือไม่นะครับ แล้วก็